พาชมบรรยากาศทางย่างกลับบ้านซื่อดอกพี่น้องเอ้ย งามงาม มาเท่าใดก็ประทับใจเทื่อนั้นพี่น้องเอ้ย ขออีกเทื่อหนึ่งนะพี่น้อง เอามันคือเป็นแหนงสิพี่น้อง นี่ ต้นก็คือต้นตาลแต่ว่าเป็นแหนงออกสิ พี่น้อง มื้อนี้เลิกงานนี่พี่น้องตรงข้ามไปเด้อโรงงานบ่าวสุบัน เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่ประตูสแตนเลสเห็นบ่ ก็ติดถนนใหญ่เลยนี่อันนี้ก็สิแม่นฟากถนนพี่น้อง คลองกั้นซื่อๆ เนาะ ก็ย่างกลับก็บ่ไกลปานใดดอกประมาณ 700-800 เมตรพี่น้องเอ้ย เกือบกิโลหนึ่งล่ะย่างกลับก็ได้โอ้ป่า พาชมบรรยากาศตอนกลับซื่อดอกพี่น้องเอ้ย รถไฟก็แล่นตลอดพี่น้อง มีแต่ต้นงามๆต้นหมากต้นลางนี่พี่น้องเอ้ย กาบหมากกาบลาง แต่เพิ่นว่าอันกาบลางอันที่ว่ามันอัน ตัวแก่ๆมันรอดอัน ที่มันรอดต้นมาน่ะพี่น้องเพิ่นว่ามันเป็นของดีเลย สิลองสอบเบิ่งว่ามันสิมีบ่ เพื่อมันมี นั่งตกปาก พาชมบรรยากาศทางย่างกลับบ้านซื่อดอกพี่น้องเอ้ย งามงาม มาเท่าใดก็ประทับใจเทื่อนั้นพี่น้องเอ้ย ตรงนี้ ภาพก็จะสั่นๆเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่ได้ใช้ไม้กันสั่น นี่เห็นบ่ โอ้งามอีหลีพี่น้องเขาปลูกต้นไม้ต้นไรเนี่ย เนี่ยมุมนี่ให้งามพี่น้องเลย เพราะว่ามันเป็นหม่องเหลี่ยมพอดีเลยพี่น้องหม่องทางรถออกพอดีเลยหม่องออกจากมูลนิธิพอดีเลย เห็นบ่โอ้งาม บ่าวสุบันก็เคยเอามาลงทีนึงแล้วนะพี่น้องแต่ว่าก็ยังประทับใจคือเก่ายัง เฮ็ดจังไดก็อยากมาคือเก่านะพี่น้อง มันเป็นตานั่งเล่นเด้ งามอีหลีพวกแบบคือยังเมืองนอกเลยนี่ต้นไม้ต้นไรนี่ นี่ก็สิเป็นห้องน้ำสาธารณะ แบบ เพื่อเล่นออกกำลังกายก็ มาเข้าห้องน้ำได้พี่น้องเอ้ย นี่โอ้เป็นยอดเป็นดอกออกดอกดกอีหลีเด้อนี่ต้นอันนี้ แต่บ่ฮู้ว่า พวกไอ้หมากพวกหยังมันสิไปกินได้บ่คือจั่งใดก็บ่ฮู้คือกัน ถ้าหมากอันนี้คือหน่วยน้อยๆจั่งซี้พี่น้อง หน่วยบ่ใหญ่แต่นะมันคือน้อยๆหนึ่ง เนี่ยสวยพี่น้อง โอ้ดอกจำปาต้นนี้มาเท่าใดก็ภูมิใจตลอดพี่น้อง งาม สิ่งที่บ่าวสุบันประทับใจก็คืออัน โซนนี่แหละพี่น้องมันคล้ายๆคืออยู่หัวหินเลยนะเนี่ยต้นไม้ต้นไรก็ได้ เห็นบ่ หมากอันนี้ก็ บ่าวสุบันก็เคยมาลงทีนึงนะพี่น้อง ก็จักเป็นหมากอิหยังแต่ว่าดอกนี่อยาก กินบ่ค่อยอยากอันนั้นปานใดเด้อพี่น้อง ปวดหัวนั่นถือกินมันนะบ่าวสุบันนะ ถือกินบ่ได้เลย นี่ต้นอันนี้ โอ้หยังบ่หยังก็คือคล้ายๆคืออยู่สะอำเลยพี่น้องเอ้ย พัทยาไปซะเนาะ เอาสำหรับพี่น้องใกล้สิฮอดห้องฮอดหอละบ่าวสุบันก็ขอโตก่อนเด้อ ก็ได้บรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้พี่น้องได้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะ ก็มีโอกาสหน้าก็สิได้มา รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งอีกทีนึงเนาะ เอาขออีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเอามันคือเป็นแหนงสิพี่น้อง นี่ ต้นก็คือต้นตาลแต่ว่าเป็นแหนงออกสิ นี่เห็นบ่ คือเป็นแหนงสิว่าต้นนี้มา เอาสำหรับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เด้อมารีวิวให้เบิ่งซื่อๆดอก สวัสดีครับสบายดีบ๊ายบายเบิดสุผู้สุคน